ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างกระดาษกันนะคะ มาที่ไฟล์ New นะคะ หรือว่าใครจะกด Control N ก็ได้ หน่วยของภาพนะคะ เลือกเป็นเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความกว้าง เป็น สิบห้า ส่วนความสูง ให้เป็นเลขห้านะคะ เป็นห้า แล้วก็ความละเอียด ของภาพให้เป็น สามร้อย จากนั้นก็กดโอเคนะคะ จะได้กระดาษขึ้นมานะคะ พิมพ์ตัวอักษรใช้ เครื่องมือตัวนี้นะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์รูปตัว T นะคะ อ่า แล้วก็คลิก ให้พิมพ์คำว่าหอวังนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะคะ วิธีเลื่อนนะคะ ใช้เครื่องมือ move tool นะคะ คลิก เลื่อนนะคะ เลื่อนได้ แล้วก็ สำหรับใครที่จะปรับขนาดนะคะ ใช้ Control T นะคะ หรือว่าจะเป็น Edit แล้วก็ Free Transform ก็ได้เหมือนกัน โอเค ปรับขนาดให้ตรงความต้องการของเรานะคะ แล้วก็กดเครื่องหมาย Enter วิธีเปลี่ยน ลักษณะฟอนต์หรือว่า สีนะคะ ให้ใช้เครื่องมือตัวเดิมนะคะ ที่เราใช้พิมพ์นะคะ พิมพ์ตัวอักษร คลิกเข้าไปนะคะ ตรงบริเวณที่เป็นตัวอักษรแล้วก็คลุม ดำค่ะ แล้วก็เลือก เลือกอรูปแบบฟอนต์นะคะ ตรงช่องนี้นะคะ ให้ได้ตรงกับ ที่เรา ต้องการนะคะ แล้วก็วิธีเปลี่ยนสีนะคะ ให้มาที่ ตรงนี้นะคะ ที่เป็นช่องสี คลิกเข้าไปนะคะ ก็จะมีสีขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ เมื่อได้สีที่ต้องการเราก็กดโอเคเลยค่ะ อืม